ก็สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกท่านนะครับผม อี พี นี้ก็ได้ทำ challenge ลงส้มร้อยรอบครับ เหนื่อย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือว่าจะเจ๊ง ซึ่งผมก็ได้ดองดองของไว้ เป็นบางส่วนฮะ บางส่วนก็ขายไปเพราะว่าค่าดันไม่พอครับในรอบที่สอง รอบแรกก็มีอยู่ ใน อี พี นี้ส่วนของใบออฟที่ผมย่อยมาก็ยังไม่ได้ลุ้น ก็ยังไม่ได้กดดูนะว่ามันมีใบอะไรบ้างฮะ เดี๋ยวต้องไปดูไปดูราคาก่อนฮะ ส่วนกำไรที่ได้มาก็ประมาณนี้ฮะ ร้อยรอบ และนี่คือ achievement ที่ผมปลดมาได้ฮะ นี่ฮะ จริงๆก็ลงเลยไปกว่าร้อยรอบฮะ ก็เลยมาเยอะอยู่ เลยประมาณ สองสาม รอบ ก็ลงจนไม่ได้นับอะฮะ เพราะว่ามันลงแบบไม่มีเวลานับ แต่นี้มันดีอย่างหนึ่งคือว่ามันไม่มีอวบขาวอวบฟ้าฮะ ไม่มีเพชรออฟ ผมไปดูราคา ของแรไม่ได้มาสักชิ้นฮะได้มาแค่ พวก rune rune ก็ไม่ค่อย rare เท่าไหร่เป็น rune ของ magic นี่ได้มาสองชิ้นชิ้นหนึ่งผมจะเก็บไว้ใช้อีกชิ้นหนึ่งก็จะขาย ก็เท้าอันนี้ก็ตั้งขายอยู่พักหนึ่งนะฮะขายไม่ออก เก็บไว้ก่อนฮะ ส่วนเท้าอีกอันนึงก็เป็นเท้าเบส เอ่อ เอ็ม แปด ก็ขายไปแล้วฮะ เก้า เอ็ม ก็ไม่ได้ตัดภาพมาฮะโอ้มันอัดไว้เยอะมากไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมก็จะทยอยขายเพชรออกให้หมดฮะ เดี๋ยวผมจะทยอยขายเพชรออกไปก่อนนะเพราะว่าเพชรมันเป็นของที่ขายง่ายที่สุดแล้ว วิธีขายเพชรก็ เทคนิคการขายเพชรจำนวนมากอย่างนี้เพื่อนๆก็ ไปเช็คราคาก่อนครับ ถ้าเราขายเป็นกองอย่างนี้นะเพื่อนๆก็ ไม่ต้อง ไม่ต้องมาขายต่ำตามเขาฮะขายไปสูงเลยฮะขายสักผมจะขายสักประมาณนี้ฮะ สองแสนเก้าแล้วกัน เพราะว่าสายตีบวกเขาต้องการแบบนี้ฮะเขายิ่งชอบเลย ดึงไปทีละร้อยเลย นั่นแหละฮะดึงแป๊บเดียวดึงแล้วฮะยังไม่อธิบายเลย เดี๋ยวผมจะรวมยอดตอนท้ายคลิปครับเดี๋ยวผมไปเช็ค ตรงนี้ผมยังยังไม่ได้กดลุ้นเลยฮะว่า มีใบออฟอะไรบ้าง ส่วนกำไรที่ไม่ติด ไอ ดี ได้มาสองอันฮะ อันนี้เป็นคีย์สิบสอง ส่วนอันนี้ก็ ออฟปกติฮะน่าจะได้สัก สามสี่ เอ็ม ส่วนกำไรที่ผูกมัดตัวละครก็จะย่อยฮะจะไปดูราคาเสร็จ เดี๋ยวขอดูราคาใบออฟก่อนฮะเดี๋ยว วิธีเช็คใบออฟที่มีราคาฮะใบออฟขั้น high ที่มีราคาก็จะมี ดูดู random ก่อนฮะ random ไม่น่าจะแพงนะ random ใบละเก้าหมื่น มาดูที่แพงของขั้นเอ่อของพวก ดู cri damage ฮะส่วนของพวก armor ก่อนฮะ cri damage ขั้น high cri damage ขั้น high อยู่ที่สี่แสนฮะอยู่ที่สี่แสนก็ราคาก็ได้อยู่นะ อีกใบหนึ่งที่มีราคาก็คือ นี่ฮะ เอช พี Absorb อ๋อ Absorb ใบละ M แล้วก็มาดูของ อาอาวุธ cri damage ละฮะ cri damage ขั้น high โอ้ใบละ สิบ เอ็ม เลยน่าจะมีได้มาอยู่นะเพราะผมย่อยย่อยอย่างเดียวแล้วไม่ได้เก็บพวกของสองรูมาขายเลยเพราะว่ามันขายยากมาก แล้วก็คงไม่มีอีกแล้วฮะเพราะว่าพวกนี้คงไม่ได้มาคีลง cri rate เนี่ย ไม่น่าจะได้มา มันสามารถย่อยได้ cri rate เหมือนกันฮะ เดี๋ยวค่อยไล่เช็คทีละอันหน่อยเรียงก่อน ซึ่งไอ้พวกหนึ่งหนึ่งอย่างนี้ฮะมีโอกาสได้ อ่า cri rate ส่วนของ ส่วนของเอ่อเครื่องป้องกันก็มีโอกาสได้ max cri แล้วก็ cri rate ด้วยฮะแต่ว่าโอกาสต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก อือหือ โอ้ได้มาอันเดียวฮะเพื่อนๆได้มาอันเดียว เรียบร้อย ผมเช็คกำไรฮะกำไรก็จะอยู่ตรงนี้ Item Quest แล้วก็ Mission Item Fragment Fragment P D S นี่ฮะอันนี้ Fragment ตัวนี้ โอ้ทำไมขายถูกจังเลยอะ ผมน่าจะขายก่อนตอนแรกมันแพงกว่านี้นะ โอ้ราคาลงหมดเลยอะไม่น่าล่ะ อืมนั่นละห้าแสนเอง โอเคครับเดี๋ยวจะย่อยกำไรขายแล้วผมน่าจะขายก่อนไม่น่าจะเก็บไว้เลยตอนแรกมัน เอ็ม กว่าตอนตอนนี้ราคามันลงแล้วสงสัยคนจะคนจะฟาร์มเยอะ เสียดายเสียดายมากเลย เดี๋ยวของขายหมดเดี๋ยวผมจะมารวมยอดให้ดูครับว่าได้กำไรมาเท่าไหร่หรือว่าขาดทุน ผมลืมเปิดไอ้นี่ให้ดู แคปซูลนี่ได้มาจากสิบรอบ แล้วก็กล่องห้ารอบฮะ ได้มาสี่กล่อง เปิดไกลๆลุ้นเผื่อได้ของดี ปึ๊บ อืมหมวก หมวกอะไรวะ โอ้โหรูเดียว อะ แองเจโลเหรอ โอ้แองเจโลอีกละ อันที่สามแล้ว ปึ๊บเอ้ย เอาว่ะ ทำไมได้แต่ของดีวะ อันนี้มัน rune เอ่อ rune mana หรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย rune attack นึกว่า rune magic โอ้เกือบไม่รอด ปึ๊บอ่าหินขาวโอเค rune magic มีราคาไอ้ rune attack มีราคาฮะ ผมเอาหินแดงเอามาขายให้หมดก่อน
A few moments later.
ก็โอเคเพื่อนๆนี่คือของที่ผมรวมคิดมาไว้ฮะ ซึ่งของมาอย่างยังขายไม่ได้ฮะแล้วก็ของมาอย่างขายก่อนออกไปก่อนแล้วแล้วก็ผมได้ซื้อดันมาสองรอบรอบแรกอะห้าสิบรอบที่สองก็ขายเพชรไปร้อยหนึ่งก็เพื่อเพื่อเอามาซื้อดันเพิ่มฮะก็ได้กำไรประมาณน่าจะสี่สิบกว่า M ห้าสิบ M ครับเพราะว่าของบางอย่างก็ยังขายไม่ได้นี่รวมให้ดูคร่าวๆก่อนฮะนี่ยังไม่รวมค่า gem ที่ผมกด boost ด้วยนะกดเหมือนเหมือนไม่กดเลยฮะไอ้คูณคูณพันเดี๋ยวผมจะย้ายดันไปดันที่มันจบไวๆดีกว่า โอเคเพื่อนๆนะผมจะเติมของก่อนฮะ อันดับแรกเลยต้องเอาไอ้นี่ก่อนเลย ได้มานี่แรงแน่นอนนะการันตีเลย อืมนี่แฟลตเมนต์อ่าลงราคาลงละดึงเลยฮะ โอเคฮะเดี๋ยวผมดึง costume ครับเพราะว่า costume มันขึ้นราคาละ เพราะว่ามันต้องมันต้องใช้ฮะจำเป็นฮะจำเป็นต้องใช้ทำดึง costume ก่อนครับ ปึ๊บ อ่าได้มาอีกอันละ ปึ๊บ ดูซิสวยหรือเปล่าอ่าเข้ากับชุดดีฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะ costume ถูกเอาไว้เจาะอย่างเดียวครับส่วนพวกของ costume สวยๆเขาจะเอาไว้โชว์ฮะ costume ถูกๆเอาไว้ทำ แล้วก็ quest ร้อยยี่สิบห้า ติ๊กออกมาฮะเดี๋ยวไปส่ง quest ก่อนครับ เอาแหวน ไทยแลนด์ นี่ฮะ อันนี้ก็คล้ายๆแหวนแปดห้าฮะวิธีส่ง quest ถ้าใครร้อยยี่สิบห้าแล้วจะได้ quest มาจาก เอ็ม ซี ตัวนี้ มันชื่อประมาณนี้ฮะแล้วก็เราก็ส่งไปเลยฮะ เรียบร้อยฮะได้มาแล้วแหวนดูแหวนครับ ปึ๊บกิสิบห้า แอมอีกสองฮะแล้วก็ defense ด้วย ได้มาอีกเยอะเลยฮะคราวนี้แทนแหวนกบเลยครับคราวนี้ โอเคครับมาอัปเกรดของผมฮะ ซึ่ง ก็ไม่ได้แย่ถึงขนาด นั้นนะฮะแต่ว่าผมก็พอพอได้กำไรดีๆมาอยู่ก็ใช้เองฮะนี่ฮะ ได้คีสิบแล้วก็แอมสามมาอีกอันนึงก็ เป็นคีสิบสองแอมหนึ่งฮะก็ใช้เลยฮะผูกมัดตัวละครไอ้พวกที่ไม่ผูกมัดผมก็ขายไปฮะ รอให้มันออกส่วนอื่นก็ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วครับตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้วก็ได้เข็มขัดมา ใช้แก้ขัดไปก่อนฮะเดี๋ยวค่อยไปหาเข็มขัดเสกมาใส่ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดู อี พี นี้ อี พี แรกนะเพื่อนๆก็ วิถีสายฟรีก็ประมาณว่า เป็น story ของตัวละครตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าจุดเริ่มต้นของเขามายังไงฮะต้องไปดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งครับเพราะว่าผมเริ่มตั้งแต่ใส่ขยะลงดันเลยฮะตั้งแต่เลเวลร้อยเลยครับแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับ อี พี นี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันฮะรู้สึกว่าท้อเหลือเกินเดี๋ยวผมไปล้างไตก่อนนะเค็มจริงๆดันเนี้ย อี พี หน้าอาจจะเป็นดันสั้นๆฮะแต่ว่าก็ อี พี หน้าอาจจะลงดันที่มันแบบจบเร็วๆกว่านี้ฮะก็ยังอยู่ในขั้นตอนการฟาร์มอยู่ครับเพราะว่าของก็ยังยังไม่ถึงไหนเลยฮะขาดอยู่หลายชิ้นเลยฮะเพราะว่าแหวนก็ยังขาดอยู่สองวงถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมไปทำอะไรก็ไปตามดูแล้วกันนะ เดี๋ยวคอยติดตามดูแล้วกันครับสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ